สวัสดีค่ะ วันนี้รายการ KULib Talk ของเราพาทุกท่านมาที่ศูนย์บ่มเพาะธุรกิจมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ซึ่งที่นี่มีงานวิจัยหลายชิ้นที่ต่อยอดทางธุรกิจและสามารถขายได้จริงค่ะ และวันนี้นะคะเรามีหนึ่งในผลิตภัณฑ์ของศูนย์บ่มเพาะธุรกิจที่จะมาแนะนำให้ท่านรู้จักค่ะ ชื่อว่า Pablo เป็นอาหารเสริมที่ช่วยในเรื่องของการนอนหลับค่ะ เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหานอนหลับยากนะคะ และเราได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดรมนจันทร์เมฆทน และดรชาญเมฆทนจะมาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
เด็กค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ให้เกียรติกับทางรายการของเรานะคะ ก็วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องเอ่อผลิตภัณฑ์ตัวนี้กันนะคะ ขออนุญาตสอบถามนะคะอาจารย์เอ่องานวิจัยชิ้นนี้ค่ะ มีความเป็นมาอย่างไรบ้างคะ
ตัว Pablo เนี่ยก็มาจากตัวเองแหละค่ะ
ค่ะ
<laughs> นะคะที่เมื่อปีประมาณ ห้าเจ็ด ห้าแปด ตอนนั้นก็เป็นหัวหน้าภาคอยู่
ค่ะ
แล้วเราก็นั่งเซ็นงานเยอะ แต่ก่อนหน้านั้นไปมีอุบัติเหตุ
ค่ะ ค่ะ
นะคะที่อเมริกาแล้วก็แบบ เจ็บเข่า เจ็บเข่าเสร็จแล้วก็เลยทำให้นอนไม่หลับ
ค่ะ
นะคะ คือ ตอนนั้นสามีที่เป็นนักเคมีเนี่ย
ค่ะ
ก็เลยผสมสูตรตัว Pablo ขึ้นมาให้ทานนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
เพราะว่านอนยากค่ะกว่าจะหลับบางที ลงลงไปนอนแล้วบางทีชั่วโมงสองชั่วโมงบางทีนอนไม่หลับเพราะว่าเจ็บเข่านะคะแล้วก็อาจจะงานเยอะด้วยนะคะตอนนั้นก็ค่อนข้างเครียดงานหัวหน้าภาค
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ค่ะก็ก็ก็เลยทำให้เรามีปัญหานอนไม่หลับช่วงนั้น ก็หลังจากที่สามีเขาผสมสูตรขึ้นมาให้ทานเนี่ยก็ปรากฏว่าเราก็หลับได้ดีขึ้นเร็วขึ้น
อืมค่ะ ค่ะ
คือตัวเองจะมีปัญหาแบบว่าเอ่อ พอหลับแล้วก็โอเคไม่มีปัญหาแต่ไอ้ช่วงแรกก่อนหลับจะคิดฟุ้งซ่านคิดอะไรคิดไปเรื่อยๆแล้วบางทีก็ความที่เจ็บนะคะมีอาการเจ็บปวดแล้วก็บางที
ค่ะ
พลิกซ้ายพลิกขวา อยู่ต้องหาท่าที่เข่าเราไม่เจ็บ
อืม ค่ะ
นะคะ กว่าจะนอนลงที่แล้วก็หลับไปได้ค่ะ
ๆค่ะ ก็คือเป็นที่มาของงานวิจัยชิ้นนี้ก็มาจาก เอ่อ เขา เขาอาจจะเป็นไปได้ไหมคะว่าเกิดจากปัญหาแล้วก็มาพัฒนาขึ้นมาเป็นผลิตภัณฑ์ต่อมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะกลุ่มเป้าหมายที่ เอ่อ รับประทาน Pablo เนี่ยค่ะ เอ่อ ต้องเป็น เอ่อ กลุ่มเป้าหมายแบบไหนอะคะอาจารย์
จริงๆก็ทานได้ทุกเพศทุกวัยอะนะคะ
ค่ะ
ที่มีปัญหานอนไม่หลับนะคะ
ค่ะฮะ
แต่ว่าจะบอกให้ก่อนว่าคนที่นอนไม่หลับเนี่ยมันมีปัญหาเยอะอย่างที่ยกตัวอย่างไปแล้วของตัวเองเนี่ยมาจากเจ็บเข่ามาจาก
ค่ะ ค่ะ
คิดฟุ้งซ่านนะคะ บางคนก็อาจจะมาจากกรรมพันธุ์ก็มีนะคะบางที
อืมค่ะ
มันเป็นอาการทางระบบประสาทอะค่ะมันค่อนข้างจะมีสาเหตุเยอะ
อืมค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เอ่อ เท่าที่ดูส่วนผสมที่เนี่ยค่ะ ก็มีอยู่หลายส่วนด้วยกันเลยนะคะอาจารย์
ค่ะ
เช่น เอ่อ ผงดอกคาโมไมล์นะคะ สารสกัดจากงาดำ
ค่ะ
สารสกัดจากรำข้าว
ค่ะ
ถั่งเช่านะคะ ชาเขียว แล้วก็พริกไทยดำนะคะ
ค่ะ
อาจารย์คะวิธีการคัดเลือกส่วนผสมอะค่ะ แล้วก็ปริมาณเนี่ยค่ะ มีการกำหนดยังไงบ้างคะ
คือทางสามีเนี่ยนะคะเขาเป็นนักเคมี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เขาก็คิดสูตรอันนี้ขึ้นมาเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอาหารเสริมทั้งหกเป็นเป็นเป็นสมุนไพรดีกว่าทั้งหกตัวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันมีคุณสมบัติในการช่วยผ่อนคลาย นะคะก็ทำให้เรานอนหลับดีขึ้น
ค่ะ
ทีนี้ มันขึ้นทะเบียนเป็นยาไม่ได้
ค่ะ
นะคะขึ้นทะเบียนยาต้องเป็นเดี่ยวๆเราก็เลยเขาเขาก็เลยคิดสูตรที่แบบว่ามีสารอาหารหลายๆตัวมาเป็นผสมกัน
อืมค่ะ ค่ะ
เพื่อให้มัน synergist กันทางวิทยาศาสตร์ก็คือออกฤทธิ์ร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็ในปริมาณที่เหมาะสม
ค่ะ อะฮะค่ะ
นะคะ
ทราบว่าอาจารย์ เอ่อ ดอกเตอร์ชาญเนี่ยค่ะ มีส่วนช่วยในงาน
ค่ะ
เอ่อ วิจัยชิ้นนี้ด้วยใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะใช่ค่ะก็เขาจบ Molecular Bio มา
ค่ะ
แล้วก็ ทำทุกอย่างค่ะเขาเป็นกรรมการผู้จัดการของ Cordy Biotech
อ๋อค่ะค่ะ
เป็นเจ้าของ <laughs> ผลิตภัณฑ์ทั้งหมด
ก็ตัวพระเอกของ Pablo นะฮะก็คือเป็นตัวสารสกัดจากงาดำเนี่ยก็เป็นอนุสิทธิบัตรร่วมกับของพี่สาวนะครับผมก็เป็นคนช่วยในเรื่องกระบวนการแปรรูปนะฮะเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นอนุสิทธิบัตรสองชิ้นด้วยกันนะครับในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่มาจาก สารสกัดจากงาดำ ต้องเกริ่นก่อนเลยว่าในท้องตลาดเนี่ยงาดำเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับประเภทแรกก็คือเมล็ดงาที่ถูกหีบน้ำมันออกมานะครับก็คือเขาเอาน้ำมันเนี่ยมา ใส่อยู่ในรูปแคปซูลเจลนะครับก็จะได้สารออกฤทธิ์อยู่ส่วนหนึ่งนะครับอยู่ในรูปแคปซูลเจลแต่ว่าในกากงาที่เขาหีบน้ำมันออกไปแล้วเนี่ยก็ยังมีสารออกฤทธิ์เนี่ยหลงเหลืออยู่เยอะนะฮะโดยเฉพาะพวกสารออกฤทธิ์เนี่ยเซซามินเซซาโมลินเซซามอลหรือทริปโตแฟนนะครับพวกนี้เนี่ย ปรากฏว่า อีกกลุ่มหนึ่งในท้องตลาดเนี่ยเขาก็ใช้ solvent นะครับเป็นตัวสกัด ซึ่งผู้บริโภคหลายๆท่านเนี่ยก็อาจจะไม่สบายใจพอได้ยินคำว่าเออเราใช้สารเคมี นะฮะเราก็เลยเป็นอนุสิทธิบัตรอีกชิ้นหนึ่งนะครับก็คือการสกัดงาดำนะฮะตัวกากนะฮะด้วยเอนไซม์ เราก็ต้องหาเอนไซม์ที่เข้าไป break down พวกเซลลูโลสนะฮะพวก อะไรที่ break down cell wall แล้วดึงสารออกฤทธิ์ออกมาให้อยู่ข้างนอกนะครับโดยที่ข้อดีของเอนไซม์เนี่ยคือเขาสลายสลายตัวเร็วนะครับด้วยธรรมชาติอยู่แล้วนะฮะอันนี้ก็คือเป็นอีก นวัตกรรมที่ต่อยอดมาจากตัวถั่งเช่านะครับคราวนี้เนี่ยพอเราได้ตรงนี้แล้วเราก็ทำรูปให้อยู่ในรูปผงด้วยการ spray dry อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยก็คือเราเห็นว่าเอ๊ะตอนนี้เราสกัดตัวกากงาได้แล้วเนาะแล้วและส่วนน้ำมันเนี่ย ไอ้ส่วนที่ดีของส่วนน้ำมันจะเอากลับมาผสมกันยังไงเพราะว่า น้ำมันเนี่ยมันไม่สามารถผสมอะไรกับอย่างอื่นได้ยกเว้นน้ำมันด้วยกันใช่ไหมฮะก็เลยเป็นอนุสิทธิบัตรที่ ทำให้แปรรูปตัวน้ำมันงาเนี่ยให้อยู่ในรูปรูปผง ครับสุดท้ายแล้วเราก็คือสามารถเอาเรียกว่าทุกอนู ของตัวสารสกัดเนี่ยของงาดำมาใช้ได้นั่นเอง
ค่ะค่ะก็เพิ่งเอ่ออันนี้ความความรู้ใหม่นะคะว่าเพิ่งทราบว่างาดำเนี่ยมีส่วนผสมช่วยในเอ่อมีสารที่ช่วยในการผ่อนคลายด้วยใช่ไหมคะค่ะ
ตัว ค่ะคือตัวตัวที่ช่วยก็คือทริปโตแฟน ในงาดำนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ทริปโตแฟนเนี่ยก็เป็น amino acid ที่เป็นสารตั้งต้นของมีลาโทนินกับซีลาโทนิน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในต่างประเทศเนี่ย ที่พัฒนาแล้วเนี่ยเขาจะยอมให้จำหน่ายมีลาโทนินกับซีลาโทนินเพื่อเป็น
อืมค่ะ
เรียกว่ายาช่วยนอนหลับ นะคะ
ค่ะค่ะ
เป็นเป็นเป็นอาหารเสริมที่ช่วยนอนหลับอยู่แล้วแต่บ้านเรายังไม่อนุญาตเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหา
อ๋อค่ะ อืมค่ะ
ทางเลือกอื่นหาสมุนไพรอื่น
อืม ค่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีส่วนผสมอีกอันหนึ่งค่ะถ้าเกิดว่าเอ่อในท้องตลาดจะเห็นเรื่องของคาโมไมล์เนี่ยค่ะ
โอเค คาโมไมล์ค่ะ
ค่ะอยากจะสอบถามอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะว่าคาโมไมล์เนี่ยค่ะมีเอ่อส่วนผสมหรือมีคุณสมบัติที่ช่วยในการนอนหลับได้ยังไงบ้างคะ
คาโมไมล์จะมีสารอะพิจินีนนะคะที่ช่วยทำให้
ค่ะ
ร่างกายเนี่ยสงบ ผ่อนคลายแล้วก็หลับได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วมันมีอีกสี่ตัวนะคะนอกจากตัวงาดำตัว
ค่ะ
คาโมไมล์แล้วเนี่ยก็ยังมีสารสกัดถั่งเช่าที่เป็นพระเอกของเรา
ค่ะอ๋อค่ะ
นะคะ ในถั่งเช่าเนี่ยจริงๆก็มีอีกอนุสิทธิบัตร
ค่ะ
จริงๆมีสองเนาะ
ถั่งเช่าตอนนี้มีสองตัวแล้วครับก็คือตัวตัวแรกเลยที่ได้เมื่อเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยเป็นกระบวนการผลิตนะฮะให้สูตรอาหาร condition การเพาะเลี้ยงนะครับซึ่งเราก็เป็นอนุสิทธิบัตรที่ช่วยให้เราเพาะเลี้ยงถั่งเช่าให้มีสารออกฤทธิ์ cordycepin สูงนะครับแล้วก็คงที่ทุกล็อตแต่ว่าเรามีข้อจำกัดในการผลิตนะฮะปริมาณที่เราขยายเนี่ยมันได้น้อยทำให้ต้นทุนในการผลิตสูงนะครับราคาที่จำหน่ายอยู่ก็เลยสูงตามไปด้วย นะต่อมาอีกสี่ปีนะครับเราก็ค่อยๆพัฒนากรรมวิธีการเพาะเลี้ยงจนปีที่แล้วนะฮะก็คือสำเร็จ การเพาะเลี้ยงแบบ horizontal biofermentation นะครับก็คือการใช้ถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอนนะฮะอันนี้เราทำให้เราสามารถช่วยคุมต้นทุนได้ดีขึ้นนะฮะแล้วก็ขยายผลผลิตขึ้นได้ถึงสามเท่าด้วยกัน
อืมค่ะ
อือหือ ค่ะในในถั่งเช่าเนี่ยจะมีสารนอกจาก
ค่ะ
cordycepin ที่เป็นพระเอกยังมีสารอะดีโนซีนนะคะอะดีโนซีนเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยทำให้ หลับลึก
อืมค่ะ
นะคะ นอกจากนั้นก็จะมีตัวชาเขียวนะคะชาเขียวเนี่ยเราจะเลือกที่มีคาเฟอีนต่ำแต่ถ้าว่ามีสารเทรียนินสูงก็ทำให้ผ่อนคลายนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
แล้วตัวที่เด่นอีกตัวหนึ่งก็คือสารสกัดจากรำข้าวนะคะ
อ๋อค่ะค่ะ
ที่จะมีสารฟูลาริกแล้วก็กาบาซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันช่วยเกี่ยวกับ
ค่ะ
เป็นสารสื่อประสาท
สมองใช่ไหมคะค่ะใช่ค่ะค่ะ
ค่ะนะคะคือทำให้การส่งกระแสประสาทเนี่ยมัน
ค่ะ
เรียกว่าถูกยับยั้ง
ค่ะ
ไประยะหนึ่ง
อืม
ทำให้เราไม่คิดฟุ้งซ่านว่างั้นเถอะ
ค่ะค่ะอืม
นะคะแล้วก็เลยหลับได้
อืมค่ะ
นอกจากนั้นก็มีตัวกี่ตัวแล้วคะเนี่ย <laughs> หนึ่งสองสามค่ะ
พริกไทยดำใช่ไหมคะค่ะ
อ่ะตัวสุดท้ายใช่ไหมคะพริกไทยดำตัวนี้เนี่ยก็ช่วยทำให้ลดแก๊ส
ค่ะ
ทั้งในสมองเราถ้ามีแก๊สเยอะเนี่ยมันก็เครียดเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าแก๊สถูกดึงออกไปเนี่ยมันก็ทำให้เราผ่อนคลายและหลับได้
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
นะคะ ฉะนั้นมีสารประกอบหกตัวด้วยกัน
ค่ะอะฮะค่ะ
ค่ะสำหรับ Pablo
อืมค่ะ
ซึ่ง ที่ออกตลาดมาสักสี่ปีได้แล้วเนาะได้ไหมค่ะผลตอบรับถ้าคนที่ไม่ไม่ถึงกับต้องทานยานอนหลับนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืมค่ะ
แต่ถ้าทานยานอนหลับแล้วเนี่ยก็จะต้องเพิ่มโดสนะคะแทนที่จะต้องทาน
ค่ะ
หนึ่งเม็ดถึงสองเม็ดก่อนนอนเนี่ย
ค่ะอะฮะ
ต้องอาจจะต้องทานสามถึงหกเม็ดค่ะ
ค่ะ ค่ะอืม
ก็ อันนี้เป็น ผลิตภัณฑ์ Pablo ที่อยู่ในท้องตลาดแต่แต่อย่างที่บอกนะคะว่า
อ๋อค่ะอืมค่ะ
สาเหตุของการนอนไม่หลับเนี่ยมันมีเยอะนะคะ
ค่ะอะฮะค่ะเอ่อขั้นตอนทั้งหมดเนี่ยค่ะที่อาจารย์เอ่อเรียนให้เอ่อแจ้งพวกเราว่าจดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะเอ่อขั้นตอนเนี้ยใช้เวลานานไหมคะอาจารย์ในการจดสิทธิบัตร
อืม เออกี่
การจดอนุสิทธิบัตรเนี่ยก็ ใช้ประมาณ ปีหนึ่งนะครับเขาก็จะไปเช็คในฐานข้อมูลก่อนนะครับเราก็มี หน่วย ค้นหานะครับแล้วก็ช่วยจดด้วยอยู่ในศูนย์บ่มเพาะธุรกิจเลยนะครับอันนี้ก็คือ next door ช่วยเราได้เยอะมาก
ค่ะ
ครับ
ค่ะแต่ว่าแต่ว่าการวิจัยของเราค่ะเรา
อืมค่ะ
ใช้เวลานานนะคะอย่างตัว fermenter ที่เราเอ่อเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ทำให้ราคาถั่งเช่าของเราถูกลงเนี่ย
อืมค่ะ
เราทดลองมาสามปีนะคะใช้เวลายาวนานอยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะเอ่อทราบว่า Pablo เนี่ยค่ะเอ่อไปขายแล้วก็ทำตลาดที่สหรัฐอเมริกาด้วยใช่ไหมคะแล้วก็เอ่อเอ่ออยากจะทราบว่าที่นั่นน่ะค่ะมีมีขั้นตอนการคัดเลือกหรือว่ามีกฎหมายยังไงบ้างคะที่เราต้องดำเนินงานน่ะค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะให้ อืม
ก็ในขั้นตอนแรกสุดนะครับเราก็ต้องยื่นจดทะเบียนกับทาง ยู เอส เอฟ ดี เอ นะฮะเพื่อเราจะได้จดทะเบียนเป็นรายชิ้นเลยว่าเราจะขอผลิตภัณฑ์ ชนิดใดเข้าไปจำหน่ายเราก็ต้องชี้แจงนะครับส่วนประกอบที่มา สารออกฤทธิ์นะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดคือพอเราขึ้นทะเบียนกับ ยู เอส เอฟ ดี เอ ได้แล้วเนี่ย เขามีสิทธิ์มาตรวจโรงงานเราในประเทศไทยเนี่ยได้ตลอดเวลา อันนี้เป็น condition ของเขานะฮะซึ่งซึ่งเร็วๆมานี้เองที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งขอ request มาตรวจโรงงานนะครับ ก็ในอนาคตผมว่าน่าจะอีกประมาณเดือนกว่าๆรอให้เรื่องโควิด ซาลงนะฮะเขาก็น่าน่าจะได้เข้ามาตรวจ
อ๋อค่ะได้ค่ะอาจารย์
คือ ก็ลูกสาวก็ไปใช้เวลาเป็นปีอะนะกว่าที่จะขึ้นทะเบียนที่อเมริกาได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะก็เป็นผลงานที่น่าภาคภูมิใจชิ้นหนึ่งเลยนะคะอาจารย์คะค่ะเออนอกจากทาง Pablo แล้วอะค่ะทางเอ่อ Cordy Biotech อะค่ะมีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆอีกไหมคะอาจารย์
ก็ที่ออกตลาดตัวแรกก็คือตัวถั่งเช่าสูตรผู้ชายกับสูตรผู้หญิงนะคะซึ่งตอนแรกเนี่ย
ค่ะ
บรรจุภัณฑ์เราเราเล็กกว่านี้นะคะสามสิบเม็ด
ค่ะ
ราคา สองพันเจ็ดร้อย แต่ตอนนี้เนื่องจากเรามีนวัตกรรมใหม่ ตัวถั่งเช่าของเราก็ถูกลง
อืม
เอ่อเราตอนนี้เราบรรจุหกสิบเม็ด
ค่ะ
นะคะราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทเขาเรียกว่าขวดหนึ่งก็ทานได้เดือนหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวถั่งเช่านี่เราอยู่ในตลาดมาเจ็ดปีแล้วนะคะแล้วก็ repeat order ก็ค่อนข้างจะคงที่รวมทั้งในอเมริกาด้วยตอนนี้ก็ขายดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการไหลเวียนโลหิตนะคะ
อืม
เมื่อเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ดี การทำงานของตับอ่อนดีขึ้น เบาหวานเราก็จะน้ำตาลก็จะลดน้อยลง
ค่ะ
สิ่งที่เราเห็นชัดก็คือ เอช บี เอ วัน ซี ก็เป็นการตรวจน้ำตาลสะสม
อืม
เฉลี่ยสามเดือนนะคะตรงนี้จะเห็นชัดคนเป็นเบาหวานเนี่ยก็จะอยู่ที่เจ็ดนะคะปรากฏว่าคนที่ทานของเราเนี่ยต่ำกว่าเจ็ดทั้งนั้นเลย
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะอย่างสามีนี่เมื่อก่อนเขาเขาเขาเป็นเบาหวานมายี่สิบกว่าปีแล้ว แล้วก็ หลังจากที่เขาทานถั่งเช่ามาตอนนี้เขาลดยาไปได้ครึ่งหนึ่ง
อืมค่ะ
นะ เอ่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเขาไปตรวจน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลสะสมเฉลี่ย หกจุดสอง นะคะซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นจุดเด่นของถั่งเช่าเบาหวานความดันคอเลสเตอรอลแล้วก็จะเด่นกับเรื่องของไต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งคือทานแล้วทำให้มีแรงฮะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
บางทีคนสูงอายุบอกทานแล้ว เอ่อเรียกว่าขึ้นบันไดไม่เหนื่อย นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นจุดเด่นของถั่งเช่า
ก็เป็นเช่าของชายแล้วก็หญิงนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะมีสูตรผู้ชายกับสูตรผู้หญิง
ค่ะ
สูตรผู้ชายกับสูตรผู้หญิงเนี่ย ตัวที่เป็น สารหลักก็คือถั่งเช่าสกัดนะคะที่ของเราละลายน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วเราเป็นรายเดียวที่กล้าระบุคอไดซิพินเป็นสารออกฤทธิ์ลงในสลาก
ค่ะ
นะคะ ในสูตรผู้ชายจะผสมเพิ่มเติมจากตัวถั่งเช่ากับเบต้ากลูแคนก็คือตัวกระชายดำแล้วก็ L-arginine เพื่อเสริมความเป็นชาย
ค่ะ
ส่วนสูตรผู้หญิงเราก็จะมีคอลลาเจนกับกลูตาไทโอนที่ช่วยดีท็อกตับนะคะคอลลาเจนเราก็รู้อยู่แล้วในเรื่องความสวยงามนะคะสำหรับผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ มีอะไรอีกไหมสำหรับถั่งเช่า
ก็ไม่มีแล้วครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งสิ่งสำคัญนะครับผมว่าเป็นสิ่งที่จำแนกงาน
ไม่มีนะคะ
Product จากงานวิจัยกับ Product ในท้องตลาดทั่วๆไปเนี่ยเพราะว่าเวลานักวิจัยอย่างคุณแม่วิจัยเนี่ยสิ่งใดก็ตามเนี่ย เราจะต้องหาไปถึงว่าอะไรที่เป็น Active ของสมุนไพรชนิดชนิดนั้นนะครับซึ่งเวลางานวิจัยเนี่ยเราก็ต้องระบุได้ว่าเอ๊ะเราใช้ Active เท่าไหร่ ถึงจะก่อให้เกิดสรรพคุณนะครับแต่ว่าในท้องตลาดเนี่ยด้วยทางอย.เองนะฮะเขาไม่ได้บังคับว่า จริงๆอย.ไม่ได้ขอตรวจ Active นะครับอย.ได้รับ certificate แล้วว่าโอเคสมุนไพรชนิดนี้ปลอดภัยต่อผู้บริโภคมีงานวิจัยเกี่ยวกับความปลอดภัยมานานนะส่วนมากเราต้องเกินสิบปีอย.ถึงจะให้นะครับแต่กลายเป็นว่าสิ่งที่ผู้บริโภค ส่วนมากนะได้ทานเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้เกิดประโยชน์ก็ได้เพราะว่าเขาไม่ได้มีการควบคุมตรงนี้เลย แล้วอย่างถั่งเช่าเนี่ยเราเรียกว่าเป็นเจ้าแรกๆในประเทศไทยนะครับซึ่งในอดีตก็พยายามขอจดทะเบียนว่าเราขอขึ้นปริมาณตัวสารออกฤทธิ์ได้ไหม ใช้เวลาดำเนินการเนี่ย หกปี ครับกว่าจะได้ใส่ปริมาณสารออกฤทธิ์ไว้ข้างกล่อง เพราะว่าอย.เนี่ยเขาขอประวัติการผลิตย้อนหลังไป หลายปีเลยทีเดียวครับ
ค่ะ
แล้วเราเป็นรายเดียวตอนนี้
ค่ะ
ในประเทศไทยที่กล้าใส่สารออกฤทธิ์
ค่ะแล้วก็นอกจากถั่งเช่าก็ยังมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้อีกใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้อย่างที่เกริ่นมาแล้วอะค่ะตัวเองมีปัญหาเกี่ยวกับข้อเข่านะคะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยก็เกือบจะผ่าเข่าละเกือบนัดหมอละเพราะอยากคิดว่าเอ๊ะถ้าเราเกษียณแล้วเราคงไปเที่ยวไหนไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นสามีก็เราผสมสูตรอันนี้อันมาพร้อมกันผลิตภัณฑ์สองตัวนี้นะคะตัวเซ็นทรัลเนี่ย
ค่ะ
ก็พอดีตอนนั้นลูกสาวเป็นอาจารย์ที่คณะอุตสาหกรรมเกษตรที่บอกอะค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็สกัดงาดำ แล้วก็เอามาเป็นส่วนผสมอันหนึ่งนะคะแล้วก็มีถั่งเช่าอ๋อโทษเดี๋ยวกัน ในในนี้นะคะถั่งเช่ากับงาดำแต่ว่าอันนี้จะไม่มีถั่งเช่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีงาดำนะคะที่มีสารเซซามินเซซามอลเซซาโมลินที่ช่วยลดการอักเสบนะคะ
งาดำนะคะค่ะ ค่ะ
คือคืออย่างนี้เล่าให้ฟังเกี่ยวกับโครงสร้างของกระดูกนิดหนึ่งมันจะประกอบด้วยกระดูกแข็งนะคะข้อต่อต่างๆกระดูกแข็งเนี่ยก็จะหุ้มด้วยกระดูกอ่อน
ค่ะ
แล้วก็จะมีน้ำหล่อลื่นตรงกลางขณะเดียวกันกระดูกแข็งจะยึดด้วยเอ็นและกล้ามเนื้อนะคะทีนี้ในเซ็นทรัลเนี่ยมันจะมีส่วนผสมของสมุนไพรที่เรียกว่าช่วยทุกส่วนเลยของข้อต่อนะคะ ก็คือตัว งาดำที่บอกว่าช่วยป้องกัน การถูกทำลายของกระดูกอ่อนเพราะพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยค่ะมันจะมีเอนไซม์ตัวนึงที่มาทำลายกระดูกอ่อน
ค่ะ
ตัวตัว สารสกัดเซซามินเซซามอลเซซาโมลินจะมาช่วยยับยั้งการทำงานตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นกระดูกอ่อนเรานอกจากจะไม่โดนทำลายแล้วมันยังมีคอลลาเจน
ค่ะ
type ทู ที่ไปเสริมกระดูกอ่อนกับน้ำหล่อลื่นนะคะ มีตัวผงบัวบกที่ช่วยเกี่ยวกับ บำรุงเอ็นและกล้ามเนื้อ
ค่ะ
ตัวสุดท้ายก็คือสารสกัดจากถั่วเหลืองนะคะที่ช่วยในการป้องกันกระดูกพรุนแล้วก็เสริมความแข็งแรงของกระดูกมีสี่ตัว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสำหรับเซ็นทรัลตัวนี้ก็
ค่ะ
เรียกว่าขายดีในอเมริกาเหมือนกันเพราะว่าที่นู่นมีพ่อครัวแม่ครัวเยอะ
ค่ะ อืมค่ะอาจารย์
แล้วเสร็จแล้วเขาก็จะยืนนานแล้วอยู่ในท่าเดียว
ค่ะ
บางทีปวดหลังเจ็บ มืออะไรสารพัดปวดหลังเจ็บเข่า ก็ก็ก็ขายดีเหมือนกันค่ะ
อืมค่ะ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของเอ่อทาง
เป็นผลิตภัณฑ์อีกตัว
คอดี้ ไบโอเทค นะคะค่ะ
ใช่ค่ะ
นอกเหนือจาก Pablo นะคะ ที่อาจารย์แนะนำนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่ให้ข้อมูลทางด้านการดูแลสุขภาพและการดูแลตัวเองนะคะ ซึ่ง
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะคะก็ถือเป็นผลงานชิ้นโบแดงของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เลยนะคะขอขอบคุณอาจารย์ทั้งคู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ รายการ KUlib Talk นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตามชมรายการมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ติดตามข่าวสารของสำนักหอสมุดผ่านทางช่องทาง Facebook และ ไลน์ ค่ะ สำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ก็จะไม่ทำให้ท่านนะคะ พลาดข่าวสารของเราค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ